นี่ปานหน้าตาโอเคไอ่อไอก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ตายเธอเคยทำฉัน้ลงห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วไ่สมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงๆรฉันไม่เอาชัว คนอย่างเธอมันนาไม่อายบอกตรงๆฉันไม่เคยคิดได้ฉันชูนิ้วกลางไลรเธอไปแต้จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีควายไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไงที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำ,จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมา,มาแต่ไปบอกนะไต่นาขมมือ oh, ฉันก็ยังไม่รู้ oh. ต่อคำ มึงได้มาด้วยกันกูขอตัวทำใจคิดว่าดีก็เชิญมึงทำไประวังบานเด้อยละกันเดีอยบานจะติดไฟควมเจ็บครั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดสะว่าจะเป็นคนรับใช้แต่ถ้าเป็นเธอตัวเธอจะรับไหมขอถามขอเนื้อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ยเอ้ยอ๋อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ยอ้อเอ้อ้อนี่ปานหน้าตาไม่โอเคไอ เธอสวยจริงแต่เธอมันนานเธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านคนอย่างเธอต้องโดนสบา้าอยังรักกันก็ขอให้ชฉีบหายโดนเขาทิ้งมาก,ก็สมนำหน้าอยควายทำกูก่วยเยอะเดี๋ยวมึงโดนเดียวเวรกรรมตำสน ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้ไดเธอเคยทำฉัน้องให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทัว่วสมองเธอคงจะรูวฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชั่วๆ